สวัสดีครับอาจารย์แอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแป้งสรุตธนวันนะครับ ผมเป็นศิษย์เก่าที่มจธนะครับ
ค่ะ
รุ่นโอ้โห นานนานแล้วนะ
<laughs> เจอกันตอนแป้งปีสองปีสามอ่าใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ราชวีศิลาพันธ์นะคะ เป็นอาจารย์อยู่ที่วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคมพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ ก็เป็นอาจารย์แป้งค่ะ
ครับ
นานแล้วค่ะ
น่าจะจบไปเป็นสิบปีเหมือนกันครับที่กลับมาเจออาจารย์แอน
ใช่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 
ตอนนั้นก็เหมือนมามา catch up กันแล้วอยู่ดีก็คุยกัน
อืม
คุยกันเรื่องนึงว่าแบบเอ๊ะเราทำสตาร์ทอัพอ่ะเราอาจจะให้เด็กได้ทำสตาร์ทอัพได้โตไวขึ้นกว่าที่เราทำ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำให้เราได้คุยกันยาวเลยครับ
ได้ลอง set up ทำกิจกรรม training ด้วยกันครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็เห็นวิธีการขั้นตอนกระบวนการที่แป้งใช้ในการอบรมเด็กอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ก็เลยประทับใจแล้วก็เอ้ยเรามาทำอะไรที่มันเป็นจริงเป็นจังกันมากกว่านั้นดีกว่าค่ะ
ใช่
มันก็เลยเป็นที่มาของโครงการ Digital Innovation Sandbox
ต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
Sandbox อยากให้แบบน้องๆระดับมหาลัยเนี่ย
อืม
ได้เข้ามาในโครงการกันคือตัวผมตอนที่ทำสตาร์ทอัพเองเนี่ยเราใช้เวลาเรียนรู้ประมาณสักสิบห้าปีกว่าจะรู้สึกว่าแบบเรามั่นใจที่จะทำละ
อ่าอ่าอ่า
สิบห้าปีนี่มันนานนะ
นานค่ะอืม
แต่ถ้าเกิดให้น้องๆได้เข้ามาในโครงการ Sandbox เนี่ยผมเนี่ยเอาประสบการณ์สิบห้าปีของผมเนี่ยเราไม่ได้ให้ความรู้อย่างเดียวเราให้ประสบการณ์ของเราไปด้วย
ค่ะ คือในมุมของมหาลัยอ่ะที่เคยเล่าให้แป้งฟังคือจริงๆเราก็พยายามทำเนาะทำมาต่อเนื่องตลอดในการสร้างพวก entrepreneur ผู้ประกอบการนะคะก็มีหน่วยงานมหาลัยที่จริงจังแล้วก็ช่วยสนับสนุน
ครับ
support ตรงนี้อยู่ก็คือต้องขอบคุณแป้งว่าแป้งกลายเป็นอีกแรงหนึ่งเนาะจากจากข้างนอกเลยที่เข้ามาแล้วมาลงกิจกรรมคือมาทุ่มเทมา contribute ให้กับโครงการนี้อีกแรงหนึ่ง
ครับ
ค่ะก็ต้องแบบเป็นเป็นประโยชน์กับมหาลัยเรามากค่ะ
ครับเพราะว่าในภาพยาวๆเนี่ยที่คุยกับอาจารย์แอนแล้วรู้สึกว่าแบบมันเป็นเป้าหมายเดียวกันคือเราอยากจะช่วยกันสร้างคนให้มีมาตรฐานแล้วก็ช่วยกันสร้างคนให้มีเกิดธุรกิจใหม่ได้เร็วขึ้นแล้วสิ่งที่ผมมองคือผมเข้าใจว่ามหาลัยเนี่ยเป็นศูนย์รวมของความรู้อยู่แล้ว
เออเออเออ ค่ะ อืม อืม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 
แต่ว่าส่วนหนึ่งที่ขาดคือ เอ่อมหาลัยหรือว่าบุคลากรในมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน
อ่าใช่ใช่
ทำให้เรา drive ทางธุรกิจเนี่ยอาจจะแบบไม่ไวเท่ากับ
อืมอืม
ผู้ที่ทำธุรกิจอยู่แล้วมาไกด์อย่างเงี้ยครับ
ค่ะต้องแบบนี้ต้องถามแป้งว่าเคยมาหมดแล้วล้มลุกคลุกคลานจนกระทั่งรู้เหมือนอะไรตอนนี้เหมือนมีมีมีเคล็ดวิชาอันหนึ่ง ที่รู้สึกว่าทำยังไงที่จะทำให้น้องๆเขาพัฒนาไปได้เร็วกว่ารุ่นเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องบอกว่าการเป็นผู้ประกอบการเนี่ย มันมันไม่ได้สอนกันง่ายๆแต่ต้องบอกว่ามันเรียนรู้ได้แล้วกัน
อืม
สมัยตอนที่ผมเริ่มทำเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นอายุประมาณสักยี่สิบเจ็ด นะครับตอนที่เปิดบริษัทแรกอายุยี่สิบเจ็ด
อืม
ก็ ไม่มีอะไรเลยนอกจากความมั่นใจนะฮะตอนเปิดบริษัท
<laughs> อ่าฮะเงินเงินเงินมีไหมตอนนั้นเงิน
เออ เงินก็ตอนนั้นทำงานบริษัทอยู่ครับทำงานบริษัทแล้วก็เปิดบริษัทของตัวเองเพราะแบบอยากจะเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับไม่มีอะไรในความมั่นใจแต่ยังมีเงินเดือนอยู่เออก็เลยแบบลองผิดลองถูกได้
อ่าก็มีก็มีอ่า อ่า อืม <laughs> อ่าอ่าก็จะมาถึงมาถึงจุดนี้ได้
นะครับ ใช่
นั้นสิบปีที่ผ่านมานี่จริงๆเราจากอาจารย์ถามแล้วกันในเชิงกับอาจจะมี ห <coughs> ลายคนอยากรู้ว่าอย่าง Just-iD อันเนี้ยค่ะผลิตภัณฑ์ที่แป้งทำตรงเนี้ยคือคือจริงๆแล้วโกเป้าหมายของการพัฒนาผลิตภัณฑ์แป้งเนี่ยว่าแป้งอยากทำผลิตภัณฑ์อะไรแล้วทำไมถึงกลายมาเป็น มาเป็น product ของ Just-iD จนถึงทุกวันนี้
โอเค เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับอาจารย์
อืม เออเออเออ
เมื่อประมาณสักสี่ปีที่แล้วนะครับ กับปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
อืม
Just-iD ตอนแรกเนี่ยเป็นระบบนามบัตร เราตั้งชื่อมาแบบ
คืออะไรนะ
Just-iD เพราะว่าแบบเฮ้ยใครๆก็สามารถแลก ไอ ดี กันได้
อ๋ออ่าค่ะค่ะ
มันมี pain ตรงที่ว่าแบบเวลาเราได้นามบัตรมาส่วนใหญ่เราทำหายใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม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 
เออแล้วเวลาจะติดต่อกลับไปเอาหาไม่เจอแล้ว Just-iD คือแค่เป็นระบบเก็บข้อมูลนามบัตรมาสแกนกันผ่าน คิว อาร์ เลยครับ แต่ทำไปทำมาก็ไปไม่รอดครับ
ค่ะ
เพราะไม่มีคนจ่ายเงินไม่มีคนจ่ายเงินนี่เราต้องรีบเปลี่ยนนะฮะต้องต้อง test เราต้องรีบเปลี่ยน
ค่ะ อ่าอ่าอ่า อันอันนี้อันนี้จริงๆเป็นเป็น trick นะใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าเนี่ยแค่เนี้ยไปต่อไม่ได้ละเราจะรู้ได้ไงเออเราจะรู้ได้ไงว่าไปต่อไม่ได้ละ
ตอนนั้นเนี่ยถ้าบอกว่า Just-iD ที่เป็นนามบัตรเนี่ยคิดว่าใช้เวลาประมาณ
อืม
ห้าหก เดือนเหมือนกันนะ
แล้วเงินก็ก็ต้องใช้ไหลออกไปเรื่อยๆเออ
เงินก็ต้องใช้ ใช่ใช่ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยที่มัน ห้าหก เดือนได้เพราะว่าเรายังรับงานนอกอยู่อย่างครับก็เป็น software house
อืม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  อืมอืมอืมอ่าอ่าอ่า
รับทำโปรเจกต์อย่างนี้อ่ะก็ยังมีเงินจากทางอื่นอยู่จริงนะปัจจุบันถ้ามันไม่ work นะสามเดือนก็ต้องเปลี่ยนแล้วอะ
<laughs> ใช่ใช่ปีที่แล้วเราก็ทำโครงการนี้เป็นครั้งแรก
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็คิดว่าเราก็ใช้เวลาคือวิธีการของของที่พวกเราทำคือเราเอาแบบสั้นๆเลยประมาณสักสี่เดือน
ครับ ครับ
เนาะในการเตรียมเด็กในแต่ละขั้นตอนขั้นตอนคือสังเกตได้ว่าวิธีการเราจะไม่ใช่แบบว่านั่งเลคเชอร์นะจะเป็นลักษณะแบบเดี๋ยวแป้งให้มันเราก็จะมีโจทย์ให้ทุกคนกลับไปทำแต่ว่าแต่ว่า
ใช่
key สำคัญของโครงการที่เราจะปั้นผู้ประกอบการอะแป้งคือแป้งล้มลุกคลุกคลานห้าหกเดือนอะเราขาดพี่เลี้ยงไหมใช่ป่ะ
ใช่เลยใช่เลย
เราเลยถึงปรับมาเป็นว่าเนี่ยโครงการเราอะถ้ามันจะเดินเราที่เราเดินได้เนี่ยค่ะเพราะว่ามันมีการดูแลแบบใกล้ชิดเนาะ
คือส่วนหนึ่งเลยนะพ่อแม่ผมรับราชการก็คือไม่มีประสบการณ์ทางธุรกิจเหมือนกัน
อืม อืม
เราไม่มีพี่เลี้ยงนั่นคือจริงเลยครับเพราะว่าครอบครัวเราตั้งแต่ต้นตระกูลเลยเนี่ยเป็นอาจารย์มาตั้งแต่ต้นตระกูลเลย
อืม อืม <laughs> เออเออเออฉีกดีเหมือนกันนะอ่า
นะครับ ฉีกเหมือนกันครับฉีกเหมือนกันครับเพราะงั้นคือพอไม่มีพี่เลี้ยงเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราควรทำหรือไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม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 
ในสิ่งที่มันต้องทำอย่างเงี้ย
แล้วแปลว่าอะไรคือสังคมตอนที่เราทำงานแล้วอาจารย์อาจารย์ก็อยู่กับเพื่อนอาจารย์เงี้ยแป้งก็เหมือนกันก็คืออยู่กับเพื่อนๆที่ทำงานบริษัททุกคนก็ทุกคนก็ไม่ได้มีแนวคิดที่จะแบบจะไปทำธุรกิจอะไรเนอะ
อ๋อ ใช่ ใช่ ถูกถูกอันนี้อันนี้เรื่องจริง
เราเราไม่มีทางมีพี่เลี้ยงเลยอ่ะ
เนี่ยผมถึงบอกว่าใช้เวลาตั้งสิบห้าปีอ่ะ
อ่าอ่า
กว่าจะรู้ว่าต้องทำอะไร
ใช่ใช่
ที่มันจะไปต่อข้างหน้าได้
ใช่ใช่ที่พอเราแบบว่าทำโครงการครั้งแรกเราจัดระบบการมีพี่เลี้ยงเนาะเรารู้สึกว่าสี่เดือนแป้งมันสั้นไปป่ะแต่ว่าพอมันมีระบบที่เห็นชัดว่าแบบมีพี่เลี้ยงเข้าแป้งเข้าแล้วก็คอมเมนต์มันแบบตรงประเด็นชัดเจนแล้วการบ้านทุกอย่าง
ใช่ ใช่ครับ
assignment ชัดเจนเด็กเด็กไปได้เร็วเนาะ
ถูกครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกเลยว่าที่เอามาทำ
อืม
Digital Innovation Sandbox เนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับผมกับคุยกับแผนกในบริษัทเลยวิธีการทำงานแบบเดียวกันคือเอาวิธีการทำงานแบบเดียวกันมาลงให้กับน้องๆนักศึกษา
เขาเอาจริงเหรออ่าอ่าค่ะค่ะ ค่ะ เวลาคุยกับน้องๆนักศึกษาเทียบกับคุยกับพนักงานที่โตๆแล้วอะค่ะความรู้สึกต่างไหม
ครับ ต่างอยู่แล้วครับ
อืม
เพราะว่าอันดับแรกเลยคือสิ่งที่ต่างคือ skill เนาะ
อืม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 
นักศึกษากับ มืออาชีพ
ค่ะค่ะ
skill ต่างกัน
ค่ะค่ะ
แต่ถามว่าก่อนจะเป็นมืออาชีพก็ต้องเป็นนักศึกษาก่อนนะ
อ่าใช่ใช่ต้องเป็นนักศึกษาก่อน
ใช่ครับ
แต่ว่านักศึกษาต้องนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเราเป็นยังไงคะ
มีพื้นฐานที่ดี
รุ่นเออเนาะเราต้องชมรุ่นน้องรุ่นน้องเรา
มีพื้นฐานที่ดี เออแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่า
อื ม
คนที่จะเป็นแบบ entrepreneur ได้เนี่ยเขาต้องมีความมุ่งมั่น
อืมจริงค่ะจริงจริงคือคือปัญหาที่ที่ที่เราเจอกันตอนจัดงานก็คือว่าเด็กๆมีความมุ่งมั่นในช่วงแรกเนาะแต่ว่าชีวิตมันเขามีการเรียนเป็นหลัก
เออ ครับ
นะคะมันก็ทำให้การแบ่งเวลาค่อนข้างที่จะยากนิดนึงคืออาจารย์เข้าใจเขาแหละแต่ว่าแต่อาจารย์รู้โลกสตาร์ทอัพอ่ะคุณต้องแบ่งเวลาให้ได้
จริงๆเป็นเรื่องดีครับอาจารย์เพราะว่ายิ่งเขามีอุปสรรคในชีวิตมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้เขาพิสูจน์ตัวเองได้มากขึ้นเท่านั้น
เออ ค่ะ เนอะเนอะมันอืม
ว่าเขาอยากจะเป็นแบบผู้ประกอบการหรือเปล่าหรือว่าอยากจะเป็นแบบคนที่ประสบความสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าการประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่มีข้อแม้ครับถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จเนี่ยคุณจะบอกเลยว่ามีข้อแม้ยิ่งมีข้อแม้ยิ่งไปประสบความสำเร็จยากอะถ้าคุณบอกว่า
ใช่ ใช่อีกอันนี้ชอบอันนี้ชอบอืม
ถ้าคุณบอกว่าติดเรียนอย่างเงี้ย
อืม
ติดเรียนแต่คุณบอกว่าคุณอยากเป็นผู้ประกอบการด้วย
อืม
อ้าวคุณก็ต้องแบ่งเวลาให้กับการเรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการ
อืม อืมอืมอืม
แล้ววิชาที่เราทำกันใน Digital Innovation Sandbox เนี่ยมันไม่ได้มีเป็นรายวิชาสอน
อืม อ่าถูกค่ะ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 
ใช่ไหมฮะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนจะสอนวิชานี้ได้
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าถ้าไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการมาสอน ก็อาจจะไม่ได้ตรง
อืม
กับสิ่งที่มันควรจะเป็นในความเป็นจริง
อ่าอ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆที่แบบว่าเข้าไปถึงรอบสุดท้ายได้เนาะเราชื่นชมนะใช่ว่าในปีที่แล้วเนี่ยค่ะแล้วก็ของปีนี้เหมือนกันเราก็คาดหวังว่าเราจะได้เห็นเด็กๆเข้าไปสู่รอบสุดท้ายกลุ่มที่มีความมุ่งมั่นจริงแล้วคุณภาพงานจากที่ที่เราดูกันปีที่แล้วอ่ะฉันว่าเด็กที่ไปรอบสุดท้ายคืองานโอเคมากทุกคนชม
ใช่ครับ ใช่
ทุกคนชมคนที่เป็นผู้ประกอบการจากข้างนอกทุกคน
ใช่ ครับ
ชื่นชมผลงานของเด็กรอบสุดท้ายมาก
ครับในโครงการเราไม่ได้ต้องการเด็กเก่งที่สุดแต่เราต้องการคนที่ตั้งใจ
อืม อืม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 
และมีความมุ่งมั่นเนาะคือเพราะว่าทุกคนน่ะไม่ได้รู้เรื่องทุกเรื่องมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วทุกคน
ค่ะ อืม
มาเรียนรู้กันได้แล้วเกิดถ้าอยากเป็นสตาร์ทอัพที่ดีสามารถช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นได้อยากให้เข้ามาใน
อืมอืมอืม
Sandbox เรียกได้ว่ารับชุดความรู้
ไม่ต้องกังวลเรื่องบอกว่าสมมุติว่าอาจารย์คะหนูมาจากสาย วิทยาศาสตร์เลยหนูมาจากสายศิลป์เลยหนูจะมาเข้า
อืม
Sandbox ได้ไหมเราทำไงนะแป้ง
ต้องมาเข้าโครงการก่อน
เออ
แล้วในโครงการเนี่ย <laughs> มันจะมี process ของการเรียนรู้ว่า
อืม อืม ค่ะ
อืมแล้วหนูอยากทำอะไร
อ่า
แล้วหนูต้องทำอะไรบ้างไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องคิดมากมันก็จะมี
เออ
process มีการเราจะช่วย support เนาะทั้งอาจารย์แป้งอาจารย์แอนพี่เลี้ยงนะคะช่วยเลือกให้คุณได้แหละว่าคุณคุณจะต้องทำอะไรยังไงชื่อมันคือ Digital Innovation Sandbox มันหลีกเลี่ยงความเป็นดิจิทัลไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ถูก
เนาะถึงแม้ว่าคุณจะไปจบสาขาอื่นๆมาแต่ถ้าคุณมีความตั้งใจมุ่งมั่นพยายามมันไม่ได้เป็นเรื่องยากละกัน
ครับ ใช่ครับขอแค่แบบมีความตั้งใจว่าแบบอยากจะสร้างอะไรสักอย่างอยากจะทำ
ค่ะ อืม
ประโยชน์อะไรสักอย่างอยากจะช่วยแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้เข้ามาเลย
อืม
Sandbox นะครับ
อืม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 อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้ชอบนะเพราะว่า <coughs> บางทีเราบอกว่าเราจากอยากสร้างทักษะการเป็นผู้ประกอบการนะคะแต่อีกเรื่องนึงก็คืออย่าลืมว่าคุณสามารถเป็นผู้ประกอบการที่สร้างประโยชน์เพื่อสังคมได้เพื่อแก้ปัญหาได้เพื่อสร้างสังคมได้ไม่ใช่ว่าต้องแบบเป็นผู้ประกอบการเอาตังค์เข้ากระเป๋าหรือทำธุรกิจเพื่อตัวเองซะทุกอย่าง
ใช่ ใช่ครับ
เนาะ
คือยังมีปัญหาอีกเยอะให้เราใช้เทคโนโลยีกันช่วยแก้
ค่ะ เออใช่ใช่
มาช่วยกันคิดเทคโนโลยีมาช่วยกันแก้ปัญหาที่มันมีในปัจจุบันกันเถอะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะก็ฝากชวน
เออ
น้องๆเนาะนะคะปีนี้เรามี
ใช่ครับ ครับ
สุดยอด <laughs> สตาร์ทอัพอย่างพี่แป้งอยู่เนาะคือก็สุดยอดสตาร์ทอัพที่นี้คือเป็นตัวอย่างของความมุ่งมั่นพยายามแล้วก็หนึ่งแป้งเป็นศิษย์เก่านะคะแล้วอันที่สองคือเขา stick to it อะก็คือเขาก็จะอยู่ในโครงการเขาจะไม่เคยทิ้งเด็กๆเลยตลอดช่วงเวลาเนาะอันนี้คือถือว่าอาจารย์หาว่าเท่าไหร่ต้องต้องบอกว่าหายากมากสำหรับคนที่ตั้งใจแล้วว่าแบ่งเวลาได้จริงอย่างที่แป้งพูด
เดี๋ยววันนี้มาคุยกันสบายๆนะ เออเพราะว่า ก็ อืม
เนอะ
ใช่ครับ
เออมันมันต้องมันต้องทำได้อะเราต้องทำได้อะถ้าเราจะมาช่วยน้องเราก็เราต้องหาเวลามาช่วยจนได้อะ
ใช่ ถูก ก็เราบอกแล้วว่าเราจะมาช่วยเด็กเราก็ต้องมาช่วยเด็ก
อืม คือในมุมของอาจารย์นะแป้ง <coughs> น้องๆที่เข้ามาเอาความคาดหวังของมหาลัยเนาะเราอยากให้เด็กมีความทักษะในการเป็นผู้ประกอบการนะคะแต่จริงๆความหมายมันลึกเนาะมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยต้องออกไปทำธุรกิจหรือเป็นเจ้าของกิจการหรือทำเงินได้นี่คือในมุมมหาลัยมองภาพใหญ่อะเนาะคือขอให้เขาแค่มีความสามารถในการตัดสินใจมีความเป็นผู้นำเนาะ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
มีทักษะประเภทนั้นเกิดขึ้นเพื่อว่าเขาไปทำอะไรอย่างอื่นด้วยตัวเองเขาทำได้แต่ว่าแต่ว่าในมุมมองของแป้งเนี่ยแป้งคืออาจารย์เราคาดหวัง
ครับ
อะไรที่มันอ่ามากกว่านั้นด้วยแหละเนอะซึ่งแป้งคิดว่าเราเราเด็กๆเข้ามาเนี่ยนอกจากที่อาจารย์อยากได้แล้วเนี่ยแป้งคิดว่าแป้งจะทำให้เด็กๆได้อะไรได้บ้าง
อืม
<laughs> มีประโยชน์อะไรกับเด็กๆบ้าง
คือต้องบอกความจริงก่อนว่า
อ่า
ไม่ใช่ทุกคนเป็นผู้ประกอบการได้ต้องบอกอย่างนี้ก่อน
อ่า ค่ะ
แต่ว่า
พอฟังแล้วเศร้านิดนึงแต่ว่า <laughs> เออเออ
ฟังแล้วเศร้านิดนึงแต่ว่ามันมันมีมันมีข้อดีอยู่เพราะว่า
ค่ะ
จริงๆทุกคนอาจจะไม่ได้อยากเป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
ครับแต่ว่าการที่เข้ามาในโครงการเนี้ยจะทำให้เขาได้มาเรียนรู้ก่อนว่าได้มาแบบลิ้มรสกันว่าถ้าการเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเขาต้องเจออะไรบ้าง
อืม
แล้วเดี๋ยวให้เขาเลือกเอง
อืม
ว่าเขาอยากจะเป็นผู้ประกอบการหรือเขาอยากจะไปทำอย่างอื่น
อืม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 
ในโครงการนี้จะทำให้เขาได้เรียนรู้ส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ประกอบการเพราะว่าเขายังอายุน้อยกันอยู่
ค่ะใช่ใช่
อยากให้เขาได้มาลองเพื่อสัมผัสว่าเขาเหมาะไหมกับการผู้ประกอบการ
อืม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 
อันดับแรกแต่ว่าสิ่งที่เขาจะได้ไปเลยในโครงการแน่ๆเลยก็คือทักษะการแก้ปัญหาซึ่งจะบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือเป็นพนักงานหรือจะไปทำอะไรก็ตามถ้าต้องการได้ค่าตอบแทนก่อนต้องแก้ปัญหาได้
ใช่ อืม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 
ในโครงการนี้จะช่วยให้เขาแก้ปัญหาได้
โอเคถ้าน้องๆบอกว่าพี่แป้งครับอยากเข้ามาแล้วอยากทำตั้งบริษัทอยากมีตังค์โครงการนี้ช่วยได้ปะ
โหตรงมากเลยโครงการนี้
<laughs> เออ
ต้องมาใครอยากเปิดบริษัท
ต้องมา อ่า
อย่างถูกต้อง เนาะอย่างแบบเรียกได้ว่าแบบมีพื้นฐานที่ดีในการเปิดบริษัทแล้วกันต้องมาโครงการนี้
<laughs> คือไม่ใช่เฉพาะพี่แป้งอย่างที่อาจารย์เกริ่นตั้งแต่แรกนะคะว่าเรามีผู้ประกอบการจากข้างนอก
ใช่ครับ
เข้ามาช่วยดูน้องด้วยเข้ามาประเมินน้องด้วยมาฟังน้อง
ใช่
pitching ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนี้ยเขาพร้อมจะลงทุน
ใช่ครับ
ถ้าโครงการเราเป็นไปได้
อ๋ออ๋อใช่อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยคือถ้าใครเข้ามาในโครงการแล้วสามารถสร้างโปรเจกต์ดีๆได้มีโอกาสที่จะได้รับเงินทุนค่อนข้างสูงนะครับ
อืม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  ตัวอย่างปีที่แล้วก็มีน้องๆเนาะที่เข้ามาแล้วก็มีผู้ประกอบการแสดงความสนใจน้องบอกว่าทำต่อเลยถ้าเกิดว่าน้องไปต่อได้เราพร้อมลงทุนนะคะซึ่งอันนี้แบบว่ามันเกิดขึ้นจริงมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วเราก็ได้รับ feedback ตรงๆจริงๆเนาะซึ่งอันนี้ถือเป็นโอกาสของทุกคนค่ะที่อยากทำธุรกิจถ้าน้องๆคนไหนสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่แฟนเพจ
ครับ ใช่ ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้องครับ
พี เอส ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ